สาขาที่ สี่ แล้วครับ The RITZ Clinic ของเรานะครับ
เออ
ก็เดินทางมาเดินทางมาไกลเกินเกินฝัน
อืม
ใช่
เห็นว่าสาขานี้มันมีความแตกต่างจากสาขาอื่นตรงที่ยังไงบ้างครับลิศ
ความพิเศษยังไงบ้าง
จริงๆ คือคือต้องบอกว่ายิ่งยิ่งจำนวนสาขามากขึ้นหมายความว่ายิ่งเราเปิดเพิ่มมากเท่าไหร่เราจะยิ่งได้บทเรียนจากจากอดีตที่ผ่านมาอะไรที่เป็นข้อบกพร่อง หรือแบบอะไรที่มันดูแบบแบบไม่ไม่ค่อยโอเคเราก็จะค่อยๆ ปรับแก้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นยิ่งสาขามีเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งแก้ไปเรื่อยๆก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างสาขาเนี้ยก็คือได้พื้นที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เรารู้ฟังก์ชันการทำงานของคลินิกในห้างมากขึ้น แล้วก็จัดให้มันตอบโจทย์ตอบโจทย์ผู้เข้ามาใช้บริการมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
เห็นแล้ว
คือพระรามสองต้องบอกว่ามันห่างจากตัวเมืองกรุงเทพเนาะแล้วมันก็จะรับลูกค้าในโซนนี้ได้ดี
ค่ะ
ซึ่งลิก็เอาพวกหัตถการเครื่องใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยมาลงที่นี่หมดเลย ก็คือเหมือนลงทุนแบบ full scale full scale เท่าสาขาหลักเลย ใช่ก็เป็นฟังก์ชันที่เราเราให้แบบเหมือนแบบบริการลูกค้าเข้าไป มีมุมมินิบาร์ มีห้องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้กว้างขวางการลงทุนมันเยอะกว่าสาขาอื่นยังไงไหม
ใช่ เยอะ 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 จริง ๆ เยอะตั้งแต่อีเวนต์แล้วคือ
ก็เราไม่ต้องตัดไงก็
ไม่ คือเราก็เคยไปแต่เป็นนักร้องเนาะ
อ่า
เราก็ไม่เคยเป็นผู้ผู้จัดงาน
อ่า
เราก็เข้าใจว่าเออ พวกค่าขึ้น backdrop ค่าขึ้นเวที
อ่า
ค่าจ้างศิลปินอะไรเงี้ย
ศิลปิน
ทุกอย่างมีราคา
มันเราก็คิดว่ามันมันไม่น่าจะเออไม่น่าเท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย คือตอนแรกเราก็คิดว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราดิวนนท์นะ เราขอแบบตบไหล่นนท์นิดนึง
อ่า
ขอตบไหล่กันนภัทรนิดนึงเพื่อนเราอะไรตบไหล่พี่เอกกี้แล้วก็คิดว่าโอ๊ยถ้างั้นงบจัดงานน่าจะไม่เยอะแล้ว ปรากฏว่าก็เหยียบล้านอยู่ดี นี่ก็จัดแค่พื้นที่แค่นี้เหยียบล้านอยู่ดี ก็แล้วเป็นเงินเสียทิ้งเข้าใจปะหมายความว่าจัดสิบวัน ก็คือเหมือนเหมือนเนาะเข้าใจไหมมันมันเก็บไม่ได้ไงมันเก็บไม่ได้
แต่มันจะได้เยอะกว่านี้แต่มันจะได้
แต่เดี๋ยวมันก็ได้
เออ
กลับมาเยอะนี้
เยอะกว่านี้แล้วไง grand opening ไง
สาธุ
เออ
มันก็ก็ถือว่าลองดูว่าแบบว่าจะเป็นยังไงเป็นการทดลองก็คือเอ่อทุกอย่างคือการเรียนรู้
เป็นการลอง แสดงว่าจัดอีเวนต์ครั้งแรกในการเปิดตัวคลินิกที่มีสาขาเดียว
รอบเนี้ย
แบบเต็มตัว
หรือว่าไง
คือใช่ถ้าเต็มตัวอันนี้คือครั้งแรก จริงๆเราเคยจัดตอนเปิดสาขาบางนา แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแบบเราไปจอยกับอีเวนต์ห้าง
อ่า
เหมือนเราก็ไม่ต้องมาดีลเวที ไม่ต้องมา deal organizer อะไรเงี้ยแต่
ทุกอย่างเราเอง
ใช่แต่ครั้งเนี้ยคือทำเองหมดทุกอย่างมันก็เลยทำให้แบบเข้าใจว่าโอ้โห มันก็ยากนะ แล้วก็ มีการลงทุนที่สูงนะอะไรเงี้ยอืม
มาสาขาที่สี่แล้วความกดดันความคาดหวังมันขนาดไหนครับฤทธิ์
มันจะต้องมีต่อมีอะไรอย่างนี้ไหม
คือกดดันไหมล่ะครับ ก็ พอยิ่งจำนวนสาขามากขึ้น ผู้ใช้บริการมันก็ยิ่งมากขึ้น ยิ่งกระจายไปแล้วเราก็ห่วงเรื่องของแบบ การควบคุมมาตรฐาน ซึ่งเราจริง ๆ ที่นี่ซีเรียสเรื่องมาตรฐานมากเพราะว่าเครื่องมือเอยยาเอยอันเนี้ยเราสั่งจากผู้แทนยาที่นำเข้าโดยตรงเนี้ยเราไม่ไม่ค่อยห่วง เรื่องพวกนี้เพราะเขารักษามาตรฐานให้เราแต่สิ่งที่เราจะเอาไปให้บริการต่อ
อ่า
นี่คือสิ่งที่เรากังวลที่สุดว่าเราจะต้องให้บริการได้มาตรฐานที่เท่าเทียมกันทุกสาขาไม่ว่าจะห่างไกลกันแค่ไหนหรือว่ายังไงทุกอย่างทุกอย่างต้องเหมือนกันคนที่เข้าใช้บริการสาขานี้กับอีกสาขาหนึ่งต้องรู้สึกเหมือนกันว่าได้รับการบริการแบบเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่านี่คือหัวใจหลัก
หัวใจหลักเลยเพราะ
ของคลินิกคลินิกเรา
เพราะสุดท้ายมันก็คือคลินิกอะคลินิกมันไม่ใช่ร้านมาซื้อของแล้วก็กลับไปอะมันคือแบบการมา
เออ ค่ะอ่าความประทับใจเนาะ
เออมันคือความประทับใจการใช้บริการถ้าเข้ามาแล้วแบบรู้สึกไม่ดี
อ่า
พนักงานบริการไม่ดีเครื่องมือทำไม่เห็นผล
อ่า
อะไรพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้
อ่า
ปีนี้ปีนี้จะจบที่หกสาขาครับตาม plan ซึ่งก็มีมีมี
อ่าฮะเออ
plan ไปแล้ว
อ่าฮะ
คือในกรุงเทพก่อนไหมครับ
เดือนหน้า
ในกรุงเทพเนาะ
ในกรุงเทพก่อนเพราะว่าต่างจังหวัดอาจจะดูแลคุณภาพไม่ไหวก็เลยขออยู่ในกรุงเทพก่อนให้แข็งแรงกว่านี้ก่อน
อ่า แต่ต่างแต่ต่างเออ
มาเยอะมาก นะครับแล้วก็อยากไปเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกสิ่งที่ห่วงที่สุดเลยด้วยความที่เราเป็นคลินิกอะ
อ่า
คลินิกแปลว่ามันมีเรื่องของมาตรฐานและผลการรักษาซึ่งถ้าเราคุมยังไม่ได้อะอย่าเพิ่งออกไปไกลมือเลยละกันเราขออยู่ใกล้ๆเพื่อให้คุมให้มันแบบแข็งแรงทีมงานเราก็ต้องแข็งแรงนะครับเพราะตอนนี้วิ่งเองหมดก็ไม่ไหว
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขออยู่ในกรุงเทพก่อนละกัน
พอบอกได้ไหมครับลิสสาขาที่ห้าคือที่ไหน
สาขาที่ห้าจะอยู่ที่อ่าเทอร์มินอลพระรามสามที่กำลังจะเปิดใหม่
อ่าเร็วนี้
เป็นห้างขึ้นใหม่
เสร็จยังเสร็จยังใกล้เลยความคืบหน้าไปถึง
อ่า
ห้างเขา
ไหนแล้ว
อ่ารอเปิดพร้อมห้างเลยครับอันนี้ใช่ก็คือเขาจะเปิดวันที่ยี่สิบตุลา
อ่า อ่า
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็รอเปิดพร้อมห้างเหมือนกันสาขาที่หกก็จะเป็นอ่า ไอ ซี เอส ที่เป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไอคอนสยามที่ติดกับรถไฟฟ้า
อ่าอ่าอ่า
ที่เดินเชื่อมได้เลยเป็นตึกใหม่เหมือนกัน
เออเออเห็นไหมล่ะเออ
อะไรอย่างนี้
กำลัง
ที่ไหนกับที่นั่น
ก็ขอฝากอ่า
สาขานี้ก่อน
อ่าสาขา The RITZ CLINIC สาขาเซ็นทรัลพระรามสองนะครับก็ก็ลงทุนแล้วก็ตั้งใจมากสาขาสวยมากนะครับเนาะก็ใครที่กำลังมองหาคลินิกที่ดูแลเรื่องผิวพรรณแล้วก็รูปหน้าอยู่นะครับก็มาได้เลยที่ The RITZ CLINIC นะครับเพราะพวกเราก็คือตั้งใจบริการนะครับแล้วก็เครื่องมือแล้วก็ยาทุกอย่างได้มาตรฐานแน่นอนนะครับไม่ใช่แค่มาตรฐานไทยนะครับเป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับที่นำมาบริการทุกคนกันครับอืม
แล้วเหรอครับ